ใส่หมวกม่วง แว่นดำ เมืองพลยังไม่เลิก เตือนพี่น้องสายมิตรภาพนะฮะใช้รถใช้ถนนถนนมิตรภาพสภ.พลนะครับยังไม่เลิกครับคุณผู้ชมตั้งแต่เช้าแล้ว น่าจะตั้งแต่สิบโมงเช้าที่มี เอฟ ซี แจ้งมาตอนนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงครึ่งพอดี ยังไม่เลิกนะฮะ เมืองพลไม่มีเมืองพอพอถนนเสร็จก็นำกรวยนำสิ่งของมาตั้งวาง กีดขวางถนนเหมือนเดิม อันนี้ป้ายแดง ได้ใบประกาศนะมิตรภาพขาขึ้นนะครับ ปรับที่นี่นะมีบริการปรับที่ป้อมตำรวจ ข้างหลังติดยาวแล้วครับหลุดไฟแดงมาเจอพอดี นี่ครับ ถนนเสร็จก็นำกลวยมาตั้งวางกีดขวางทางเหมือนเดิม นี่ฮะนายนี้ เรียกแล้วครับ นี่รถคอก ขอดูเอกสารจดแจ้ง เกี่ยวกับเรื่อง จดทะเบียนถูกต้องไหม ย้ำเตือนนะครับเจ็บจับทุกอย่างนะที่นี่เมืองพล เมืองพลไม่มีพอ นายนี้ใส่หมวกม่วงปิดหน้าปิดตาเป็นไงครับคำสั่ง ผมนำเสนอให้แล้วนะ ผ่านมาพบเห็นพอดีนะครับตรงนี้ด่านเมืองพลที่เดิม หลังจากที่มีการทำถนนไปนาน พอถนนเสร็จก็กลับมาตั้งเหมือนเดิม ก็จะมีคำสั่งของผู้บังคับบัญชาเห็นไหม เหมือนไม่ต่างกับสภ.บ้านไผ่นะอันนี้ผู้ปฏิบัตินะครับ ออกมาตามคำสั่ง นี่ เป็นไงล่ะครับพี่น้องสภ.พล ตั้งทุกวันนะครับพอถนนเสร็จก็ตั้งเหมือนเดิม ก็จะมาประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องนะครับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ ตรวจสอบคู่มือ อุปกรณ์ส่วนควบของรถ ไม่ว่าจะเป็นการจดแจ้งจดทะบงทะเบียนนะ ตอนนี้เรียกแล้ว เขาจับทุกอย่างนะครับเสริมนงเสริมแหนบเสริมคอก เดินรอบคันดูหมดนะครับนะเจ้าที่สังเกตดูนี่นะ แจกใบสั่งถือใบสั่งคนละใบ การปรับเป็นพินัยเนี่ยมันต้อง มันต้องมีใบแนบใบแจ้งสิทธิ์ด้วยนะ จริงๆมันต้องในลงในระบบคอมไม่ใช่ใบสั่งเขียน มันเป็นระบบ พี ที เอ็ม อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมเขา เขาถือใบสั่งคนละใบเนี่ย ถือใบสั่งคนละใบ นี่ เรียกแล้วคันนี้บรรทุกของมา ต้องเรียก ขอดู เห็นไหมบรรทุกของมา คือคนทำมาหากินทั้งนั้นนะครับ รถเริ่มติดแล้วครับ ยาวแล้วครับ เมืองพลนะครับพี่น้อง สายมิตรภาพขาขึ้น ตรงนั้นเป็นคนจุดคัดกรอง แล้วก็จะมาตรงนี้ เรียกแล้ว เรียกขอดู นี่ เอาคนนี้ให้ดูชัดๆการที่จะพูดคุยพูดจากับประชาชน อ่ะนี่ใส่หมวกม่วงไหมครับหมวกม่วงไหมฮะ คำสั่งเป็นไงครับยังอยู่นะครับคำสั่งเดิม การที่พูดจาสื่อสารกับประชาชนต้องเปิดเผยหน้าตา ให้ชัดเจนนะยังเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเมืองพล เนี่ยฮะเรียกแล้ว นี่กระบะคันนี้ อ่าไม่รู้เรียกอะไรเอาตามนี้แหละครับผมนำเสนอให้ตามภาพที่เห็นนี่แหละครับ เมืองพลนะครับจุดเดิมที่เดิม นี่ฮะเรียกแล้วอันนั้นรถกระบะรถคอกบรรทุก อันนี้น่าจะเป็นการบรรทุกยื่นล้ำอ่าสิ่งของ ไม่รอดนะครับเจอใบประกาศ ถ้าจะนำรถมาใช้บนถนนหลวงครับพี่น้องต้องระมัดระวังเนี่ยอาดีดู ใส่หมวกโม่งไหมครับพี่น้อง เห็นหน้าไหม เนี่ยนายเนี่ย เห็นหน้าไหมครับใส่แว่นตาดำไหมครับ เนี่ยครับ เห็นไหมเอาให้ชัดๆเลย เป็นไงล่ะจะมีบทลงโทษกันยังไง คำสั่งของ อดีตท่านผบตรคนเก่าคนเดิม คนเก่านะคนเก่าไม่ใช่คนเดิม คำสั่งเดิมแก้ไข เนี่ย เริ่มติดยาวแล้วครับ ข้างหลังนะ พอหลุดไฟแดงมาก็จะเจอแบบนี้ ปรับที่นี่นะครับพี่น้อง เมืองพลนะ ปรับที่นี่นะ ตัวนี้เป็นเกาะกลาง ต้นมงต้นไม้ไม่มีฮะเข้าเขตเมืองพล พอได้ใบสั่งแล้วก็ไปเสียค่าปรับในนี้ เอกสารต้องให้ครบให้พร้อมนะครับใช้รถนำรถมาใช้บนท้องถนน ไม่เช่นนั้นแล้วท่านจะโดนใบสั่งนะผมมาแจ้งเตือนมาย้ำเตือนพี่น้องประชาชน ก่อนที่ท่านจะขึ้นนั่งหลังพวงมาลัยตรวจสอบอุปกรณ์ส่วนควบของรถให้ท่านให้ดีนะฮะ ไม่เช่นนั้นแล้วท่านจะโดนใบสั่งนะครับ เสียเงินเสียทองโดยใช่เหตุอันนี้รถตากงจักรทำไมไม่เรียกล่ะคุณพี่ ไม่ลองเรียกดูบ้างอะนะ จริงๆผมก็อยากจะถามตำรวจเหมือนกันนะว่ามีใบขับขี่ไหมนะนะ ตำรวจนี่มีใบขับขี่ไหมขอดูแต่ใบขับขี่ประชาชนเนี่ยนะ ผมอยากจะอยากจะขอดูเหมือนกันนะ ขอใช้สิทธิ์ขอดูบ้างนะ ว่าตำรวจมีใบขับขี่ไหม นะ ขอดูแต่ใบขับขี่ประชาชน ประชาชนก็มีสิทธิ์ที่จะขอดูตำรวจได้บ้างเหมือนกันว่า ทำ ถูกต้องหรือไม่นะ ขอดูใบขับขี่เห็นไหม ถือใบสั่งคนละใบ สภ.พลจุดเดิม ถนนเสร็จก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ อ่าเรียกแล้วเรียกแล้วอ่ารถเก๋งป้ายกรุงเทพ บอกบอกกันแล้ว แล้วนายนั้นใส่หมวกโม่งแว่นดำไหมครับเนี่ยคำสั่งว่าไง ยังเหมือนเดิม หมวกโม่ง อวสานหมวกโม่งแสดงว่าตำรวจนายนี้ไม่ไม่ไม่ดูคำสั่งผู้บังคับบัญชา เห็นไหม อันนั้นก็หมวกโม่งครับใส่แว่นดำ แต่ดีหน่อยท่านนายนี้ท่านเปิดหน้าเปิดตาใส่แต่แว่นตาดำ ถือใบสั่งคนละใบครับปรับเป็นระบบ พี ที เอ็ม ปรับแบบพินัยปรับที่นี่ครับ ถ้าไม่อยากเสียเงินเสียทองนะครับอุปกรณ์ส่วนควบให้พร้อม ทุกอย่างนะครับนะ อย่าทำผิดกฎหมายนะครับถ้าทำผิดกฎหมายถ้าเขาเห็นเขาจับทุกอย่างที่นี่ สังเกตดูจะไม่มีการเตือนปรับอย่างเดียว เข้าไปปรับที่ตู้ที่ป้อมนู่นละเห็นไหมสถานีตำรวจภูธรพล ขอดูป้ายแดงโอ้กล้าเรียกเนาะ บี เอ็ม ป้ายแดงไอ้เบนซ์นี่เบนซ์นี่ ป้ายแดงเขาให้วิ่งได้ตอนกลางวันคุณตำรวจ วิ่งได้ถึงค่ำหกโมงเย็นนู่นนะนะ ดูยุทธวิธีการเรียกรถเนาะ วันนี้ท้องฟ้าอากาศดีครับอากาศเป็นใจเหมาะสำหรับตั้งด่าน ท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับ เอาฝาก หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ นักกฎหมายนะครับว่า เงินค่าปรับเข้าเทศบาลไหมนะ ค่าปรับส่วนแบ่งเนี่ยเข้าเทศบาลสภ.พลไหมวันนี้เอาวันนี้เอาเฉพาะวันนี้นะ ยอดปรับเท่าไหร่นะ แบ่งเปอร์เซ็นต์ไปเท่าไหร่นะผมก็อยากจะทราบเหมือนกัน ผมนำเสนอให้นะผมเป็นผู้นำเสนอ ผมผ่านมาผมเห็นผมนำเสนอให้ เพื่อประโยชน์สาธารณะเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนผู้ที่ใช้รถใช้ถนน ผู้เสียภาษี ตำรวจเป็นผู้ใช้บังคับใช้กฎหมายเราก็ต้องมีการตรวจสอบเหมือนกันนะ ประชาชนสามารถตรวจสอบได้ มีสิทธิ์ตรวจสอบมีสิทธิ์ร้องขอได้ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันหมด เนี่ยเรียกหมดนะครับเห็นไหม มันเป็นรถคอกรถบรรทุกนะคนเขาทำมาหากินเขาดูเขาหมดอ่ะเห็นไหม รถที่ยังไม่พบเหตุการณ์กระทำความผิดนี่เขาขอเรียกดูหมดนะครับพี่น้องนะ คือผมก็อยากจะย้ำเตือน ถ้าผมมาเจอวันไหนผมกลับมาเจอหรือว่าผมผ่านมาเจอผมก็จะลงดูประจำดูอย่างนี้แหละ เจอทุกวันผมก็จะลงทุกวันนะ สภ.พลนะครับที่นี่ กวดขันวินัยจราจร ปรับที่นี่ปรับตรงนี้ ฝากถามท่านผู้การด้วยความเคารพอันนี้เป็นเขตขอนแก่น ต่อเนื่องของบ้านบ้านบ้านไผ่อย่างที่ผมเคยพูดไว้นะ สั่งทำยอดจับปรับหรือไม่นะผมถามนะครับใช้สิทธิ์ สิทธิ์ของประชาชนนี่แหละตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันหมดผมไม่มีอำนาจ ผมก็จะถามผ่านไลฟ์สดผ่านสื่อโซเชียลนี่แหละ เพื่อท่านได้รับรู้รับเห็นรับทราบนะผู้หลักผู้ใหญ่บ้านนี้เมืองนี้ท่านได้รับทราบ แล้วทำไมเขามาตั้งกันได้ทุกวันเนี่ย คำว่ากวดขันวินัยจราจรเนี่ยตั้งได้ทุกวันด้วยเหรอนะ ตั้งได้ทุกวันตั้งประจำนี่เห็นไหม หรือว่าพวกท่านมีการสั่งยอดจับปรับหรือไม่นะอันนี้ถามนะผมถามผ่านสื่อนี่แหละ ถึงแม้ว่าผมเป็นสื่อเล็กๆเนี่ยผมขอนำเสนอนำสื่อมาให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้แจ้งข้อมูลข่าวสาร นะแต่ไงขอให้คอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะ อย่าด่าผู้ปฏิบัตินะครับผู้ชมผมมานำเสนอให้ ผมก็จะวิพากษ์วิจารณ์ตามสิทธิ์ ของรัฐธรรมนูญนี่แหละนะของพี่น้องประชาชนของปวงชนชาวไทยทุกคนนี่แหละ เหมือนทุกท่านนะครับ ว่าการบังคับใช้กฎหมายเนี่ย มันต้องเท่าเทียมนะครับนะการ ที่พวกคุณบอกว่าได้รับคำสั่งเนี่ยคำสั่งที่ออกมาตั้งด่านตั้งจุดตรงจุดตรวจอะไรเนี่ย แต่ป้ายข้างหน้าวันนี้ผมไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ควบคุมจุดตรวจเดี๋ยวผมจะเดินไปดูให้ เนี่ยพอได้ใบสั่งตรงนี้เห็นไหม เขาก็ถามดูนู่นนี่นี่ดูเอกสารเห็นไหมล่ะ เห็นไหม นี่รถเก๋งคันนี้ สองคันนี้เห็นไหม เราต้องให้มีอะไรเซ็นเซ็น จริงๆพี่น้องต้องศึกษาตัวบทกฎหมายนะฮะรู้สิทธิและหน้าที่ของตัวเองนะ ว่าสิ่งไหนว่าเขาละเมิดสิทธิของท่านหรือไม่ละเมิดในการบังคับใช้กฎหมายนะ บางทีบางครั้งเนี่ยผู้บังคับใช้กฎหมายเนี่ยมันจริงๆการบังคับใช้กฎหมาย มันต้องใช้เท่าที่จำเป็นต้องไม่เป็นการละเมิดสิทธิของพี่น้องประชาชน ผู้บริสุทธิ์ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนนะ ที่จะผ่าน มาเส้นทางนี้สายมิตรภาพ มิตรภาพสายหลักนี่มันเป็นรถที่ใช้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นขาขึ้นขาลงนะ ออกจากโคราชแล้วก็มุ่งหน้ามา เจอ สีดาสีดาแล้วก็มา บัวลายบัวลายก็มา พล ผมย้ำนะครับปรับที่นี่นะเห็นไหมถือใบสั่งคนละใบ พอได้ใบสั่งแล้วก็เดินไปตรงในป้อม ตรงนี้นะครับผมเคยถาม ตำรวจหลายนายเขาบอกว่าเพื่อความ อำนวยความสะดวกให้กับประชาชน บางทีปรับที่นี่อาจจะเสียน้อยแต่ถ้าได้ใบสั่งไปปรับที่อื่นอาจจะเสียมากอะไรประมาณนี้ผมเคยถาม ตำรวจผู้ปฏิบัตินะ เนี่ยใส่หมวกม่วงไหมฮะเอาผมถามหน่อย นี่ตำรวจจราจรนายนี้ใส่หมวกม่วงใส่แว่นตาดำ คำสั่งว่าไง อันนี้ผมไม่ได้มาจับผิดนะเพราะว่าคือมันเป็นกฎหมายและข้อบังคับของผู้บังคับบัญชาของพวกคุณเนี่ย การบังคับใช้กฎหมายมันต้องเป็นไปตาม ปฏิบัติตามระเบียบอย่างเคร่งครัดเห็นไหมล่ะ แล้วพวกคุณจะมีบทลงโทษกันยังไงเห็นไหม ใส่แว่นดำใส่หมวกม่วงเนี่ยเอาผมถามหน่อยรหัสหกสองสามเนี่ยเอา สภ.พลเนี่ยเอา ใส่หมวกม่วงปิดหน้าปิดตาอวสานหมวกม่วงนี่ผมเห็นคำสั่งออกหลายคำสั่งแล้ว มันมันเหมือนกับว่ามันมันย้อนแย้งมันขัดกันนะนะ ชอบด้วยกฎหมายแล้วหรือยังนะ ชอบกฎหมายด้วยหรือไม่สภ.พลนะเดี๋ยวดูป้าย จุดตรวจนะครับเห็นมีพี่น้องขายไส้กรอกเขาบอกตั้งทุกวันตั้งแต่ถนนเสร็จนี่มาตั้งทุกวัน บางวันถึงเย็นเลยมืดเลยก็มี สองเวลา อันนี้ก็ตั้งแต่เช้าแล้วยังไม่เลิกสงสัยนะผมสงสัยนะ สงสัยยังไม่ได้ยอดหรือเปล่าอันนี้ผมสงสัยนะครับ ผมมีสิทธิ์สงสัยผมเป็นประชาชน ใช้สิทธิ์ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ ดูป้ายชื่อข้างหน้า สภ.พล เนี่ยรถเริ่มเยอะแล้ว เมืองพลไม่มีเมืองพอ คอมเมนต์ด้วยความสุภาพสุรินทร์เนี่ยเรียกแล้ว เนี่ยเขาได้เรียก จันทบุรีไม่ใช่สุรินทร์ ลงไปก็จะเจอไฟแดง ผมยังอยู่ในแนวเขตผมหน่อยนะเนี่ยป้ายชื่อ ฝั่งนี้ไม่มีชื่อ ไม่มีนะช่วยกันดูด้วยพี่น้อง ฝั่งนี้ไม่มีนะครับหากพบเห็นเจ้าที่ทุจริตหรือประพฤติมิชอบให้แจ้ง ผกกพจว เอิ่ม แจ้งไปแล้วยังไงอ่ะ แจ้งไปแล้วจะมีบทลงโทษยังไงอ่ะ ถ้าประพฤติมิชอบอ่ะถ้าสมมติว่าเจอประพฤติมิชอบอ่ะ จะมีบทลงโทษกันอย่างไร อันนี้เป็นมิตรภาพขาขึ้นนะครับคุณผู้ชม วันนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มฟ้าหลัวไม่มีแดดสภ.พล ป้ายมีหน้าเดียว ร้อยตำรวจเอกอะไรเนี่ย ร้อยตำรวจเอก สถิตหรือเปล่า กราบคุณเหรอใช่ไหม ถ้าอ่านผิดต้องกราบขออภัย แล้วก็ป้ายชื่อผู้บังคับการท่านนายพล พล ตำรวจ ตรี พลตำรวจตรีอนุวัฒน์ สุวรรณภูมิอันเดียวคนเดียวกันนะป้ายเดียวกัน ท่านผู้การผู้ควบคุม เบอร์ร้องลงร้องเรียน ก็จะมีเบอร์โทรเบอร์มือถือศูนย์ แปด ห้าป้ายตามนี้สภ.พลนะครับ จุดเดิมนะ ผมนำเสนอให้แล้วครับพี่น้องตั้งทุกวัน ผมย้ำนะว่าตั้งทุกวัน พอได้เวลาบางวันตั้งถึงเย็นเลยนะครับยังไงก็ตรวจสอบอุปกรณ์ส่วนควบรถยนต์ของท่าน มิฉะนั้นแล้วท่านจะโดนเรียก แล้วก็เสียค่าปงค่าปรับโดยใช้เหตุนะครับดูดีๆนะครับป้ายภาษี ล้อล้นไหมแหนบเสริมไหม คอกต่อภาษีหรือยังเนี่ย พอหลุดไฟแดงตรงนี้มาเจอเลยเขาขอดูหมดนะที่ผมสังเกตดู ไปขออนุญาต ตั้งคอกติดตั้งคอกมีไหม ฮะ ไปภาษงภาษีใบขับขี่นะ ทุกคนต้องมีใบขับขี่นะขับรถต้องมีใบขับขี่ ถ้าเจ้าหน้าที่ขอดูก็ต้องแสดงให้ดูนะ ถ้าไม่มีตัวจริงก็แสดงแสดงสำเนาให้ท่านดูก็ได้ แสดงสำเนาให้ดูนะ แทนกันได้ใช้แทนกันได้ระบบแอปพลิเคชันนะ นายนี้เป็นผู้คัดกรองนะ ตำรวจนายนี้จะเป็นผู้คัดกรองว่ารถคันไหน มีติดแผ่นป้ายการเสียภาษีไหมนะ มีอะไรผิดปกติไหมคนนี้จะเป็น แนวหน้า สุดยอด <laughs> ไม่ธรรมดานะตำรวจไทย ไอ้อย่างนี้มันลักษณะคล้ายๆกับว่า เป็นการจ้องมองหาความผิดของรถแต่ละคัน ใช่หรือไม่ นะ ฝากเป็นการบ้านฝากเป็นข้อคิด หน่วยงานที่รับผิดชอบตรวจสอบเส้นทางการเงินให้ผมด้วยด้วยความเคารพ ผมคือผู้หนึ่งเป็นผู้เสียภาษีเป็นคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ว่าจุดตรวจที่นี่ มีการส่งเงินค่าปรับเข้าเทศบาลหรือไม่สภ.พลนี่ ยิ้มแย้มแจ่มใสเอออย่างเงี้ยเนี่ยมันต้องอย่างเงี้ยเปิดหน้าเปิดตายิ้มแย้มแจ่มใสอย่างเงี้ยเห็นไหม นี่ตำรวจต้องนายนี้นี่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 เห็นไหมตำรวจตัวอย่างที่ดีนี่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  อันนี้ไม่ได้มาชมกันออกอากาศนะครับ สิ่งไหนทำดีเราก็ต้องชม และสิ่งไหนทำไม่ดีเราก็ต้องท้วงติงนะฮะเห็นไหม เนี่ยมันต้องเปิดหน้าเปิดตาพูดคุยกับประชาชนเนี่ยอย่างนายเนี่ยผมขอชื่นชมด้วยใจจริงเนี่ยเอา เนี่ยแกยิ้มแย้มแจ่มใสดี เนี่ยอันนี้เก็บด่านแล้วครับ นะ คือสิ่งไหนที่เราเห็นว่า เจ้าหน้าที่ปฏิบัติดีเราก็ต้องชื่นชม นะ แต่สิ่งไหนที่เขาทำไม่ดีเราก็ต้องท้วงติงนะ เพื่อที่จะให้เขานำไปปรับปรุงแก้ไขนะ เพราะว่าเมื่อก่อนถนนตรงนี้เขากำลัง ขยายเพราะมันเป็นหลุมเป็นบ่อก่อสร้างใหม่เนี่ยเส้นนี้ พอถนนเสร็จเขาก็จะเหมือนเดิมเนี่ยเห็นไหม อาเก็บด่านแล้ว คิดว่าตั้งนานนะตั้งนานมากตรงนี้ แต่ผมได้รับแจ้งมาจาก เอฟ ซี ตอนที่ผมอยู่บ้านไผ่ เห็นมี เอฟ ซี รถบรรทุกเขายังแจ้งมาว่ายังไม่เลิกตอนนี้เลิกแล้วนี่ฮะ ปรับที่นี่นะพี่น้องเห็นไหม ถือใบเสร็จคนละใบ ก็ฝากนักกฎหมายช่วยตรวจสอบเส้นทางการเงินให้ด้วยวันนี้เอาเฉพาะวันนี้วันเดียวก็พอ ทำหนังสือสอบถามไปถึงเทศบาล เทศบาลเมืองพลเนี่ย ว่าเขาได้มีการส่งเงินค่าปรับเข้าเทศบาลไหมในเขตพื้นที่ที่เขามาตั้งด่านปรับที่นี่ ปรับเป็นพินัยเขาปรับแบบไหนนะ เราก็ต้องช่วยกันตามหาคำตอบกันต่อไปครับพี่น้องนะเพราะว่าเราเป็น ประชาชน คนหนึ่งนะครับเป็นคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนะเมื่อกี้ เอฟ ซี ยก บีบแต่ทักทายนะ คนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนะ มันเป็นสิทธิ์ของเราสิทธิและหน้าที่ของพลเมือง ในการตรวจสอบนะครับ อย่าไปบอกว่าประชาชนไม่มีสิทธิ์ไม่มีอำนาจมาตรวจสอบมีครับตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ท่านลองไปดู คำพิพากษาของศาลฎีกาให้ดีๆนะครับไปศึกษาตัวบทกฎหมายดีๆนะครับผมไม่ต้องมาอธิบายขยายความเพราะมันเสียเวลา อยากให้ทุกท่านไปศึกษาตัวบทกฎหมายให้ดีๆนะในการตอบโต้สื่อสารพูดคุยกับตำรวจนะถ้าเกิดว่าเขาสอบถามว่าคุณมีอำนาจอะไรคุณอำนาจอะไรมาตรวจสอบเราต้องถามกลับเลยครับว่า ตำรวจเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายเราเนี่ยเป็นคนต้องเป็นคนถาม แล้วทีนี้ให้ตำรวจเป็นคนตอบ ว่าเรามีหน้าที่หรือไม่ท่าไม่มีหน้าที่ มีอำนาจหรือไม่มีอำนาจมีสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์นะ ตรวจสอบในการบังคับใช้กฎหมายของผู้มีอำนาจนะ นะ เราเป็นคนถามต้องเป็นคนถามนะครับแต่ถ้าเขาตอบไม่ได้ก็แสดงว่าเขาไม่รู้กฎหมายเขาไม่รู้ข้อกฎหมายอย่างแท้จริงนะครับ และยังจะเอากฎหมายมาบังคับใช้กับประชาชนแล้วก็บางที่บางจุดไม่ใช่ที่นี่นะ มีการข่มขู่ประชาชนด้วย ไม่ใช่ที่นี่นะครับ เอฟ ซี เลิกแล้วครับพี่น้องสภ.พลนะครับ เดี๋ยวเราต้องตามต่อไปว่าเงินค่าปรับ ได้ส่งเข้าเทศบาลหรือไม่เผื่อมีนักกฎหมาย มีผู้รู้ท่านมาให้คำตอบหรือว่า ทำหนังสือทำเรื่อง ตรวจสอบให้พวกเราผมเป็น ประชาชนคนเล็กๆคนหนึ่งนะ เป็นขอเป็นสื่อกลางแล้วครับเป็นผู้นำเสนอให้นะครับ เพื่อจะได้มีการตรวจสอบในการบังคับใช้กฎหมายของคำว่าผู้ บังคับใช้กฎหมายนะนำสิ่งของออกมาตั้งวางกีดขวางถนนเพื่อที่จ้องมองหารถแต่ละคันในการกระทำความผิดกฎหมาย เพราะมันไม่ใช่ความผิดซึ่งหน้านะที่เป็นคำสั่งคำสั่งเป็นคำสั่งมันไม่ใช่กฎหมายคำสั่งระเบียบภายในนะ ฝากเป็นการบ้านแล้วก็เป็นคำถามนะ ขอให้ทุกคนทำหน้าที่ของพลเมือง ในการตรวจสอบในการ สอบถามทวงทุกทักท้วงสิทธิ์ของท่าน โดยที่ว่าเรายังไม่ทำความผิดกฎหมายผ่านไปพบเจอพบเห็นด่านตรวจจุดตรวจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องปกป้องสิทธิ์ของเรานะ แล้วก็ เดี๋ยวเราตามกันต่อไปนะว่าประสงค์หลักหลักๆแล้วเขาต้องการอะไรกันแน่ในการตั้งด่าน กวดขันวินัยจราจรตั้งทุกวันตรวจทุกวันสภ.พลฝากไว้เป็นการบ้าน ขอบคุณและสวัสดีครับ